สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศยามฝนตก พาพี่น้องมาชมวิวทางเขาวัดป่าชัยงาม ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดมครับ สุ่มทางเขานะครับ แบบสวยงามบรรยากาศแบบเย็นดีเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขามาชมมาครับบรรยากาศทางเขานะครับ แบบสวยเป็นธรรมชาติบ้านเฮา นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งทิวทัศน์ นะครับ ทางพี่ก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา นะครับ เดี๋ยวจะพา ไปพี่น้องย่างเบิ่งซุ้มประตู นะครับ เป็นซุ้มต้นไม้ แบบงามเลยพี่น้อง บรรยากาศ เย็นๆครึมๆฝนตกนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับ บรรยากาศแบบสวยงามเลยพี่น้อง นะครับ อันนี้มันเป็นต้นข่อยครับต้นข่อยนะครับ ต้นข่อย เพิ่นปลูกไว้สองข้างทางนะครับ เป็นต้นข่อย เพิ่นปลูกไว้สองข้างทาง แล้วเวลามันเจริญเติบโตมานะครับเพิ่นก็ตกแต่ง นะครับ ตกแต่งทางเขามันจะเป็นซุ้มประตู อากาศแบบเย็นดีเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดนะครับ ได้แวะมา หรืออยากมาเที่ยว หรืออยากมาชมวิวนะครับ ก็เข้ามาได้เด้อพี่น้องได้ผ่านมาทางอำเภอเดชจังหวัดอุบลก็ แวะเข้ามาทางวัดป่าชัยงาม อยู่ในตัว อำเภอเดชอุดมเด้อพี่น้อง นะครับ ซุ้มประตูแบบ ช่วงบรรยากาศ ยามตอนแลงๆนะครับตะเว็นขึ้นโอ้ตะเว็นสิตกนะครับถ้ายามตะเว็นขึ้นนะครับช่วงเช้าช่วงแลง แสงพระอาทิตย์สิสาดส่องลงมาจะแบบงามตอนนี้อากาศมันครึ้มนะพี่น้อง มันอาจจะ เป็นอึมครึมแน่ครับจักหน่อย ผู้คนก็ไปมาแวะมาชมมาเที่ยว เบิ่งสถานที่ทางเข้าวัดเพิ่นนะครับพี่น้อง แบบสวยงามนะครับ อันนี้คือจะเป็นบรรยากาศ ทางเข้าวัดเพิ่นนะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง พี่น้องอาจจะบางคนอาจจะเคยมาเที่ยวแล้วก็มีนะครับ บางคนอาจจะบ่เคยมาเที่ยวบ่เคยเห็นนะครับ ก็เลยพามาเบิ่งนะครับ มาชมวิวแล้วมาเบิ่งทิวทัศน์นะครับ ตามธรรมชาติ อีสานบ้านเฮานะครับ อย่าลืม <coughs> พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ มื้อหน้าถ้ามีคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวจะ ส่งถ่ายรูปวิดีโอไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้องนะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ